สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมเทวดาเสี่ยนนท์นะครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับมาเล่าถึง วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาเจิมนะครับ ก็พอดีมีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับเขามาเช่า เหรียญเสมาของหลวงปู่มหาเจิมกับผมนะครับสองเหรียญก็ติดต่อเช่ากันไว้ก็ นัดรับกันนะครับพี่เขาก็มารับเหรียญเสมาเนี่ยไปนะครับก็ยังมาเล่าสารทุกข์สุขดิบเล่าคุยสู่กันฟังอย่างเงี้ยนะครับ ก็พี่แกก็เช่าไปสองเหรียญที่แรกตกลงกันหนึ่งเหรียญนะครับแล้วพี่แกก็ขอเช่าไปสองเหรียญเอาเหรียญสวยๆไปนะครับหลังจากนั้นนะครับประมาณวันสองวันนะครับ พี่คนนี้นะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ รถ เก๋ง Fortuner นะครับ น่าจะหลับในนะครับแล้วก็ขับหลุดโค้งนะครับชนกับเสาไฟ เสาไฟเนี่ยหักเลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยสภาพเยินเลยนะครับรถกระเด็นตกลงไปในน้ำในบ่อกุ้งเป็นบ่อกุ้งนะครับแต่ว่าพี่ท่านอะยังไม่อยากให้ออกสื่อไม่อยากให้ลงรูปลงอะไรนะครับผมก็เลยเอา ข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาเจิมนี้นะครับมีประสบการณ์แล้วก็มีพุทธคุณ ดีนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็เลยเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเหรียญเสมาของหลวงปู่มหาเจิมนะครับก็ไปหาเช่าตามเพจตามกลุ่มได้นะครับมี อ่ามีพี่ๆที่ที่แบ่งปันให้บูชานะครับแล้วก็มีสายตรงตามกลุ่มเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับพี่ๆเพื่อนๆสามารถไปหาเช่านะครับมาใช้ได้นะครับพุทธคุณดีมากๆนะครับอันนี้ผมมาเล่าสู่กันฟังเป็นเหตุการณ์จริงประสบการณ์จริงนะครับผมพูดต่อหน้าวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาเจิมนะครับว่า พี่เขาเช่าวัตถุมงคลไปจริงๆแล้วก็มีประสบการณ์จริงๆนะครับเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนี้วันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ยังเหรียญเสมาก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับนะเหรียญเสมาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเลี่ยมของผมเนี่ยผมจะเลี่ยมแล้วก็มีเกศามีจีวรหลวงปู่ให้ด้านหลังนะครับรับประกันนะครับอ่ารับประกันเกศาจีวรหลวงปู่แท้ต่อหน้าหลวงปู่นะครับเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถแบ่งไปได้เนี่ยอย่างอย่างวันนี้นะครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาเช่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไม่อยากให้ดูชื่อนะครับนี่ก็มาเช่าเหรียญเสมาไปก็เดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับแต่ว่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เจอตามกลุ่มนะครับหรือตามชมรมต่างๆที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาเจิมนะครับสามารถเข้าไปเช่า กับพี่ๆแอดมินกลุ่มอื่นๆหรือว่าพี่ๆสมาชิกนะครับที่มีแบ่งปันนะครับพี่ๆสามารถไปตรวจสอบดูว่าเป็นพระแท้อย่างเงี้ยสามารถเช่าได้เลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับตอนนี้อยู่ในที่เหรียญละ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับพันกว่าบาทก็เอาไว้คุ้มครองนะครับคุ้มครองแล้วก็เป็นพระที่มีพุทธคุณดี ผมเทวดาเสี่ยนนท์นะครับก็เลยเอามาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับอ่า ก็ ขอฝากนะครับ Facebook นะครับเทวดาเสี่ยนนท์นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตาม Facebook เทวดาเสี่ยนนท์นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสามารถเช่าวัตถุกับผมได้ก็กดไปที่เพจพระเครื่องเทวดานะครับหรือใน YouTube ก็กดไปตรงช่องพระเครื่องเทวดานะครับพี่ๆสามารถไปดูวัตถุมงคลที่ผมลงไว้ได้นะครับแล้วก็แบ่งปันกันได้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาเจิมนะครับหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับสามารถทักมาใน inbox ผมนะครับ แล้วก็ส่งรูปพร้อมราคามาได้นะครับราคาตรงกันผมยินดีรับเช่านะครับก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเช่าแบ่งปันก็ เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก หก หกนะครับสอง แปด แปด เก้านะครับติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากวัตถุมงคลดีๆแบบนี้ไว้ในใจพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ